สำหรับเพื่อนๆที่ใช้สมาร์ทโฟน กดติดตามพวกเราได้ที่ปุ่มนี้เลยนะคะ แล้วอย่าลืม
กดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะ
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง WiwaWawow TV เย้ ก็วันนี้เนี่ยทุกคนเห็นพี่วาวอยู่คนเดียวนะคะ ก็ไม่ต้องมาตกใจไปนะทุกคน เพราะวันนี้เนี่ยพี่วาวอ่ะจะมาทำตามคำขอทุกคนขอกันมาเยอะมากมากแบบเยอะมากกอไก่ล้านตัวทุกคนที่พี่วาวอ่ะเห็นทุกคนไปคอมเมนต์ในแต่ละคลิปคือแบบเกือบทุกคลิปเลยอ่ะทุกคน ซึ่งนั่นคือคือคือทุกคนเขารู้แล้วใช่ไหมล่ะกันเราไม่บอกแล้ว เอ้ยอยากเล่นไม่ใช่ทุกคน ซึ่งนั่นคือสรุปเนี่ยน้องวาวากับจีเจเนี่ยเขาเป็นแฟนกันจริงไหมนะทุกคน ซึ่งอันนี้เนี่ยพี่วาวก็อยากรู้เหมือนกันทุกคนว่าสรุปแล้วเอ๊ะเขาเป็นแฟนกันจริงไหมเอ้ยเดี๋ยวก่อนทุกคน โทรศัพท์เข้า ฮัลโหล อ๋อจีเจเหรอ ใกล้ถึงแล้วอ๋อโอเคเข้ามาได้เลยโอเค นี่ทุกคนพูดถึงก็คือแบบโทรมาเลยอะตายยากจริงๆคนนี้ ก็เนี่ยทุกคนคือวันนี้เราอะนัดจีเจมาถ่ายละครกันใช่ไหมล่ะทุกคน แล้วเราจะมาดูกันทุกคนว่าระหว่างที่ยังไม่ได้ถ่ายละครเนี่ยจีเจกับวาเนี่ยเขาจะมี moment อะไรกันหรือเปล่า หรือว่าเขาอาจจะโป๊กก็ได้แบบเออความจริงแล้วเขาเป็นแฟนกันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยทุกคนงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลย เย้
ท่าหนูมันเละ
ไม่เป็นไรมีเสียงมาก็ได้อยู่ถ้ามันใกล้
ใช่ไม่มีพี่จีเจเลย เยอะเหมือนกันนะเนี่ย กี่ชุดนี่
จะมา
วันนี้เรียนวะ
ฮะ
เอฟเรียนวะ
ไม่ได้ไปอยู่บ้าน
กูบีไม่ใช่เหรอ
เป็นกรุ๊ปเอ คนละพัน
เออว่ะ มันก็เรียนออนไลน์ดิ
ใช่
ป่ะป่ะเราเข้าไปเที่ยวข้างในกันดีกว่า
เย้
น้อง
บ๊ายบาย
จำบทกันได้แล้วใช่ไหมครับ
ได้เลย
ได้
ต่อไปพี่จะให้เอ่อเรา ซ้อมซีนอารมณ์ไปด้วยเลย ต่อบทแล้วก็ใส่ acting ไปด้วยเลยเหมือนจริงนะ
ได้ครับ
โอเค
โอเคนะ ซ้อมเล่นเหมือนจริงนะ โอเค
โหพี่เจแปนแค่สามปีเองสำหรับหนูอะมันก็เหมือนแค่พี่เอ้ยมันก็เหมือนพี่เพิ่งไปเมื่อวานเองนั่นแหละ อ่ะ
ตรงไหนนะ
นี่
ตรงนี้เอาใหม่เอาใหม่
อันนี้มาโหพี่เจแปนแค่สามปีเองสำหรับหนูอะมันก็เหมือนพี่ไปเมื่อวานนั่นแหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเจแปน เราเมย์จะบอก เรากับน้องวาคบกันแล้วนะ
แล้วไม่ตกลงกับนายตอนไหนเนี่ย โหพี่เจแปนแค่สามปีเองสำหรับหนูอ่ะมันก็เหมือนพี่เพิ่งไปเมื่อวานนั่นแหละ
เอ้ย
เอ้ย
เจน
เจแป
เจแปนเอาใหม่เอาใ
น
นี่ทุกคนเห็นป่ะเมื่อกี้อ่ะเขาสองคนอ่ะนั่งทำอะไรกันนี่ขนาดแค่นั่งอ่านบทเองนะทุกคนยังนั่งกุ้งกิ้งงุ้งยิงคุยกันเป็นตุเป็นตาเลยทุกคนแต่ว่าเท่าที่พี่วาดูเนี่ยเหมือนจะยังเขินๆกันอยู่นะหรืออาจจะเป็นเพราะว่ามีทีมงานนั่งอยู่ข้างๆแล้วเปล่าทุกคนก็เลยดูเขินๆกันแต่ไม่เป็นไรเราต้องแบบรอดูกันต่อไปว่าแบบอุ้ยสองคนนี้จะมี moment อะไรกันอีกหรือเปล่าทุกคน
พี่จำได้แล้วปะ
ได้ได้
โอเคนะครับน้องๆอ่าจำบทกันได้หมดแล้วใช่ไหม
อือฮึ
ได้
ทีนี้พี่จะให้ไปถ่ายที่จริงละมูฟไปละเดี๋ยวพี่เตรียมของก่อนระหว่างนี้ก็นั่งพักผ่อน relax กันไปก่อน โอเคมีใครเอาน้ำไหม
หนู
โอเค
เอา
โอเคครับน้องๆพร้อมกันแล้วนะ
ค่ะ
ไปไปกัน
ไป แล้วพี่วาวหรือว่า
เดี๋ยวพี่ไปเรียกให้ เมื่อกี้เราเข้าไว้ให้หมา
ใช่แล้ว
พี่อูดต้องเตรียมพร้อมด้วยนะ
นี่ไงน้อง
อันนี้พี่อูดด้วย
น้องเรา
นี่ทุกคนเมื่อกี้นะทีมงานอ่ะเดินเข้าบอกพี่วาว่าเราอ่ะจะเขาไปถ่ายข้างนอกกันแต่ว่าถ้าไปถ่ายข้างนอกเนี่ยพี่วาอาจจะไม่ได้มาพูดกับกล้องนะคนเพราะว่าเดี๋ยวสองคนนั้นอ่ะเขาจะจับโป๊ได้ว่าเราแบบเออแอบถ่ายเขาจะเขินเราอะไรอย่างเงี้ยฉะนั้น เราจะถ่ายอย่างเดียวนะเราไม่ได้ไม่พูด
นี่เลยนะนี่เลยนะ ไม่ดีเจต้องพูดแล้วดีเจต้องเอง
พี่เจเจทำไมคนนี้
เอาเหรอ
หนูว่าเป็นคนสะบัดออก
เออก็เป็นคนเอาเหรอ
สะบัดแบบเอื้อ
เธออยู่เพิ่งดิเธอ
โอ๊ย สะบัดแบบ
เอาเหรอ
อะไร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 
หนึ่งสองไป
เธออย่าเพิ่งดิเธอ
โอ๊ย นี่นายฉันไม่อยากกินอาหารที่นายหามาให้แล้วฉันอยากกินอย่างอื่น
จะกินอะไรอ่ะ
กวางตุ้ง
กวางตุ้ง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 
อะไรวะ
ได้ปะวะ
นี่คือเอฟโฟเหรอเอฟโฟเปลี่ยนไป เฮ้ยนี่มันก็ดับเลยอ่ะ
น้องๆเป็นไงครับบทนี้เคยเล่นหรือเปล่าครับ
หลุดขำ
หลุดขำนะครับผม โอ้โห
อันนี้ดับ
ก็ดับแล้ว
อ่าโอเค มา
ไป
มาหนึ่งสองสาม
ไป
เธออย่าเพิ่งดิเธอ
โอ๊ย
เกินไปอ่ะ
นี่ทุกคนตอนนี้นะจะเป็นตอนที่น้องวากับจีเจจะมาถ่าย TikTok กันนู่นเห็นไหมตอนคือน้องวาจัดไฟเรียบร้อยแล้วทุกคนโคตรสวยเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะทุกคนว่าแบบน้องวากับจีเจอะเวลาถ่ายคลิป TikTok ใช่ปะจะถ่ายทั้งหมดกี่ take ถ่ายไงบ้างแล้วก็คลิปที่ทุกคนได้เห็นใน TikTok ตอนที่เต้นโพลารอยด์หรือว่ามันจะออกมากี่ take อะทุกคนต้องมาดูกัน
ตรงนี้แล้วกัน อ่ะพี่เจเราต้องซ้อมกันก่อนใช่ปะ นะ อย่างนี้ไอ้หมุนฝั่งนี้ฝั่งนี้แล้วก็ไม่ฝั่งนี้
ฝั่งนี้
อย่างนี้
เอาตะกี้หมุนฝั่งนี้
ฝั่งนี้
โอเค
แล้วก็ไปปื้อแล้วก็ชี้เออ ก็จบ
โอเค
เอาใหม่ท่อนหลังมันจะเป็นนี้ใช่ไหมมือนี้แล้วก็ปื๊บมือนี้
นี้
ปื๊บแล้วก็ตื้อปื๊บแล้วก็อย่างนี้ ปึ้งปึ้งแล้วก็ชูออกมาก็ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็ปึ้ง
ปึ้ง
นี่ทุกคนหลังจากที่พวกเราเนี่ยตามติดสองคนนั้นมาได้สักพักใหญ่ๆแล้วนะทุกคน ทุกคนก็คงอยากรู้จากปากเขาสองคนตรงๆใช่ไหมล่ะว่าแบบว่า เอ๊สรุปแล้วเนี่ยเขาอะคิดยังไงกับอีกฝ่ายกันแน่ เดี๋ยวพี่วาวอะจะพาทุกคนอะไปสัมภาษณ์เขาแบบตัวตัวๆกันเลยทุกคน แต่ว่าเดี๋ยวก่อนก่อนที่จะไปอะทุกคนต้องอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่วาวด้วยนะ กดมาให้ถึงหนึ่งหมื่นไลค์เลยทุกคน เพราะว่าตอนนี้เนี่ยพี่วาวก็เปรียบเสมือนหน่วยกล้าตายแทนทุกคนที่จะไปถามเขาว่าแบบว่า เอ๊ะสรุปแล้วคิดยังไงกันแน่ ฉันก็ไปกันเลย เย้ นี่จีเจเดี๋ยววันนี้เขาจะมาถามคำถามหนึ่งซึ่งมันแบบว่าคำถามนี้ใช่ปะไหนๆแล้วก็เป็นเพื่อนกันใช่ไหมแล้วก็เลยจะมาถามคำถามนี้ก็คือแบบว่า
ได้ อ่า
สรุปคิดยังไงกับวากันแน่
เขา
อืมปะวะ
ก็ รู้สึกดีครับน้องก็น่ารักดีไม่เคยเจอใครที่ยิ้มเก่งขนาดนี้ ที่ยิ้มเก่งขนาดนี้ จำได้วันแรกที่ถ่าย
เขารู้จักคนปะวาคนเดียวกับเราจริงไหมเนี่ย
จำได้เลยตอนถ่าย เอ็ม วี เราไปกินข้าวโอ้โหเจอน้องที่ไรคือยิ้มตลอดเลยใช่
เฮ้ย
มองว่าเป็นคนที่ยิ้มเก่งมาก
อุ้ย
ก็น่ารักดีใช่ เมื่อก่อนนี่ไม่สนิทเลยตอนน้องอยู่มสองนี่อยู่มสามใช่ก็ปิดกล้องก็คือไม่ไม่คุยกันเลย
เออใช่อะอยู่โรงเรียนใช่ป่ะทุกคนตลกมากอยู่โรงเรียนอะเดินผ่านกันเหมือนไม่รู้จักกันมาก่อนแต่ความจริงแล้วถ่ายคลิปด้วยกัน
ใช่แต่ว่า ใช่ แต่หลังๆมานี่เริ่มสนิทแล้วชวนคุยได
เออ้ เห็นไหมคนเราต้องมีการพัฒนา
อืม ถึงน้องเขาจะไม่ชวนนี่คุย
ถึงเราเขาจะไม่ชวนลี่คุย
แต่นี่ก็พยายามชวนคุยใช่
ไว้ว่าเป็นคนแบบว่าถ้าไม่สนิทหรือว่าไม่ค่อยรู้จักก็จะแบบไม่คุยด้วย
อืม อืม
คนก็จะชอบหาว่าหยิ่งแต่ความจริงแล้ววาไม่หยิ่งอะทุกคนวาแค่ไม่รู้จักก็เลยไม่คุยด้วย
ใช่ ต้องต้องชวนคุยเองเลยเปิดเรื่องครับ
อืม หรือจะมาถามเป็นคำถามที่แบบง่ายมากเลยว่ะก็แบบว่าแบบที่เราแบบเป็นพี่น้องกันมาสิบสี่ปีใช่ปะก็คือเขาจะถามว่าสรุปอะวาคิดยังไงกับจีเจ
อ่า อืม ทำไม โอ้ย
อะไรเขินอะไรเร็วตอบมา
เร็วพี่วากลับมาเร็ว
ตอบเร็ว
ก็
รุ่นน้องแบบหนู พอจะเป็นชัดสีชมพูพี่ได้ไหม แอบรักแอบมองพี่ในใจ ใจแอบต่อไปนานเท่าไหร